สวัสดีค่ะวีนาปวีณาซิง เกิดอะไรขึ้นคะวีนา วีนาว่าไงเอ่ย
พี่เพชรถามวันนี้อยากถามว่ากด F ตะกร้าวีนายัง
โหพี่เพชรเชียร์วีนายิ่งกว่ากดตะกร้าอีก
อ่ะ กดด้วย แต่จะยิ่งเชียร์ยิ่งกว่าคือต้องกดนะคุณแม่
ได้ค่ะคุณลูกแต่ว่าตอนนี้คุณแม่อยู่กับผู้ชายวีนาจะไลฟ์เอาวีนาทะยานสู่ล้านที่10เมื่อไหร่เดี๋ยวแม่จะเข้าไปกดวีนาเลยค่ะ
โอเค คุณแม่ ต้องปิดยอดให้ ใช่ นะ อะไรนะ
วันนี้ได้ข่าวว่าวีนาทะยานไปที่5 ล้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณแม่วีนาขออย่างเดียวนะคะ
เธอเก่ง ว่ามา
ขอพี่คนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันเชื่อว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศไม่มีใครไม่ support วีนาค่ะ วีนาพี่เพชรขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมพี่เพชรดีใจนะที่ได้เห็นวีนาในเวอร์ชั่นนี้แล้วก็พี่เพชรรักในความสู้ของวีนาและวันนี้พี่เพชรขอพูดตรงๆ เธอสำหรับพี่เพชรเธอคือ Miss Universe Thailand ปีนี้ไปแล้วเรียบร้อยอะวีนา
ขอบคุณนะคะ
แล้วพี่เพชรสัญญาว่าพี่เพชรจะไปเชียร์วีนาวันที่วีนาขึ้นเวทีนะคะสัญญา
ขอบคุณมาก
แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปกดตะกร้าวีนาแน่นอนรอสัก9ล้านที่9ก่อนทะยานสู่ล้านที่10ต้องมีเพชรอยู่ตรงนั้นแน่นอนค่ะ
ได้เลยได้เลยวีนารอเลยนะคะพี่เพชรวันนี้ขอบคุณมากๆนะ
ยินดีค่ะ support วีนาหน่อยได้ไหมคะ support วีนาหน่อยได้ไหมคะเอาไปเลย2รอบ ฝากทุกคนด้วยนะคะพี่วีนาโชคดีนะลูกเดี๋ยวเจอกันนะ